ทักทายเช้าวันเสาร์ค่ะ วันนี้ก็ตื่นแต่เช้าคือเก่าค่ะพ่อใหญ่ตื่นตั้งแต่ตีสามค่ะ เพราะว่าจะเริ่มแจ้งไม่แจ้งแลค่ะ ประมาณตีห้ากว่าๆเกือบหกโมงแล้วก็พาเมียเติ้งเลิ่งเติ้งเลิ่งออกไปเลยค่ะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วเพิ่นบอกว่าวันเนี้ยพี่จะพาไปตกปลาใต้สะพานนะหนู ปะเราไปตกปลากัน บอกว่าวันเนี้ยพี่อย่าเอาของไปไม่เยอะหรอกก็บอกพ่อใหญ่เนี่ยนะของไม่เยอะอ่ะโอ้โหดูเตรียมบงเตรียมเบ็ดไปบอกว่าโอ้เผื่อได้อย่างอื่นเนาะแต่ใจเพื่อนก็บอกว่าดูสิวันนี้พี่จะตกกุ้งได้ไหมเรายังอยากได้กุ้งอยู่ค่ะทุกคนแต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายค่ะ พอไปสักพักนึงโอ้ลืมจ้าก็เลยมาเอาของที่รถค่ะนี่ค่ะ อุปกรณ์เราก็จะประมาณนี้ค่ะ วันนี้ไม่มีกระเป๋าใบใหญ่ค่ะ อันนี้ก็ถึงที่แล้วค่ะ เราก็สำรวจดูค่ะว่าเราจะลงตรงไหนดีเนาะแล้วก็ มองซ้ายมองขวาค่ะ เป็นจังไดเนาะพ่อใหญ่มื้อนี้ โดยรอบก็บรรยากาศดีๆนะคะวิวสวยเลยค่ะ
ทานข้าวกัน นี่จ้า
เป็นการทานข้าวเช้านอกสถานที่ค่ะ เพราะว่าหนูต้องทานยาค่ะ ก็เลยต้องทานข้าวให้ตรงเวลาค่ะ พ่อใหญ่ก็ได้ข้าวเหนียวหมูมาให้ค่ะ นั่งทานข้าวไปสักพักก็ได้ยินเสียงพ่อใหญ่ร้องขึ้นมาค่ะ ก็เลยหันไปดูค่ะ
ปลาอะไร
ไปแห่ทอง
หึ
ไปแห่ทอง
ปลาแห่ตอง
จัดไปค่ะหนึ่งแต้ม นั่งดูเรือเพลินๆไปค่ะ ตรงนี้จะเป็นเรือขนทรายค่ะ เรือขนทรายก็จะวิ่งทั้งวันเลยค่ะ หนูว่าชอบดูนะ หนูว่าเขาตกแต่งเรือสวยดีค่ะ พอเราตกปลาไปสักพักก็ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้อีกแล้วค่ะ ได้อีกแล้ว
ใช่แล้วใช่
พอตกไปสักพักแล้วก็เก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์ค่ะ ก็เลยถามว่าพ่อใหญ่เป็นอะไรล่ะ บอกว่าโอ้โหหนูไม่ไหว หินเยอะ เดี๋ยวเปลี่ยนทำเลก่อนหนู แล้วก็เก็บอุปกรณ์เลยค่ะ หมายที่สองของวันค่ะ ก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามที่เราตกตะกี้นี้ค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ต้นไม้ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ลมโชยนู่นค่ะ เห็นไหมคะ ฝั่งตรงนู้นค่ะ ที่เราตกกันอยู่ตะกี้นี้ค่ะ ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะพ่อใหญ่ก็เดิน survey ค่ะว่าจะนั่งทำทำเลตรงไหนดีเนาะได้ทำเลแล้วค่ะ เราก็ขี่รถไปจอดใกล้ๆเลยค่ะ หนูก็เลยบอกเราว่าขอนั่งอยู่ใต้ร่มไม้นี้แล้วกันนะไม่ลงไปหรอกเพราะว่าทางค่อนข้างชันค่ะ ลมเย็นสบายเลยค่ะ ดอกปีบหอมมากๆเลยค่ะ หนูก็เลือกนั่งอยู่ใต้ต้นดอกปีบค่ะพ่อใหญ่เราก็เตรียมอุปกรณ์เลยค่ะ จะบอกว่าเรือมาทีหนึ่งน้ำก็ซัดเข้าฝั่งค่ะ น้ำซัดแรงมากๆเลยค่ะ จากคนตกปลากลายเป็นผู้ประสบภัยไปแล้วค่ะ จะบอกว่าเบ็ดตกปลานี่ติดอะไรมั่งก็ไม่รู้ค่ะเนี่ยที่เห็นเยอะๆอยู่นั่นนะไม่ใช่ปลานะคะ ติดนู่นติดนี่ติดนั่นค่ะ ส่วนใหญ่ที่ได้ก็จะเป็นแบบว่าขยะผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน เราก็นั่งดูเรือเหมือนเดิมค่ะ เห็นไหมคะ เรือสวยๆเลยค่ะ ดูเพลินเลยค่ะ ลมก็เย็นมากๆเลยค่ะ พอสักพักหนึ่งเราก็ถือเบ็ดเติ้งเริ่งเติ้งเริ่งมาค่ะผู้ใหญ่บอกว่าลองเปลี่ยนทำเลดูสิ ตรงนั้นไม่ work หนู เราก็ไปขนของมาเลยค่ะ เดินขนของไปค่ะ <laughs>
นั่งต้นไม้ร่มๆแหละ
หิ้วของเติ้งเริ่งเติ้งเริ่งมาเลยค่ะ ดูดิคะ เตรียมอุปกรณ์นู่นนี่นั่นของเราค่ะ อุปกรณ์ไม่เยอะแน่นะวิ ขนาดเราบอกว่าอุปกรณ์ไม่เยอะนะคะ เดินไปอีกรอบค่ะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ ที่เห็นเยอะๆนั่นนะไม่ใช่เยอะปลานะคะ ดูค่ะ ได้ถุงพลาสติกมาถุงนึงค่ะ เติงเลิงเติงเลิงมาแล้วค่ะ
ทำไมถึงเป็น
หนูก็งงเหมือนกันก็เลยถามเราบอกว่า พี่ทำไมถือเบ็ดมาทีละคัน แต่ก็ไม่ได้คำตอบจากเราค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกคันนึงค่ะ ย้ายอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ สัมภาระของเราก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะ อุปกรณ์หาอยู่หากินเราในวันนี้ค่ะ จัดเตรียมสถานที่ให้เรียบร้อยค่ะ เรือมาอีกแล้ว รับชมต่อ อี พี สองนะคะ